ม่อน อุโมงค์อะไรนะม่อน เข้าไปดูดิ ไอ้เข้สวบหัวเด้อ ไอ้เข้สวบหัวน้องเด้อ เฮ้ย หมาไปวิ่งสวบหัวไก่มาตีลังกา ต้วน ตัวร้าย บักตัวร้าย แล้วมันมาก็เล่นน้ำคลองอีก น้อง ไป กลับบ้านเถอะ ไป หาปลาไง หาปลาเหรอ นั่นหาปลาเหรอ อ๋อ หาปลา จับปลามาดิ ได้ไหมได้ ได้ปลาไหมได้ ได้ไหม <laughs> เธอดูมัน เธอดูมัน สภาพ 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 โอ้ย ไก่ปู โอ้ย ตายไก่มันก่อน <laughs> ไก่ปู เอาขึ้นมา เอา เออ เออ เอาเข้าไป เข้าไป เออ เอาเข้าไป พอใจยัง เออ ดูความโสโครกมันสิ พอใจยัง พอใจแล้วกลับบ้านได้ ไป ไปทางไหน ว้าย ไป กลับบ้าน กลับบ้าน บักหน้ามึน ไป สวบหัวไก่ตลอดมึงน่ะ ไปเร็ว กลับบ้าน ไป ไปเร็ว ดูสภาพมันดิ ดูสภาพมันดิ ไป ก็ใครบอกน้องไปวิ่งสวบหัวไก่ อะไร ไม่ดมหรอกสาว กลิ่นสาวน่ะ เฮ้ย กลับบ้าน ไป เดินดีๆ ดิ ไป บ้านอยู่ไหน เลี้ยว ไป ดึง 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 โยกย้าย โยกย้าย โยกย้ายส่ายสะโพก โยกย้าย โยกย้ายบั้นท้าย โยกย้าย โยกย้ายส่ายสะโพก โยกย้าย โยกย้าย ไอ้ต้นมาโยกย้ายเลย เอาได้แล้ว เต้นเพลงดิ โยกย้าย โยกย้าย โยกย้ายส่ายสะโพก โยกย้าย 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 ว้าย ไป เตะ เตะดากมันได้ไหมล่ะ เตะ เตะดากมันได้ไหมล่ะ เตะ เตะดากมันได้ไหมล่ะ เตะ เตะ เตะดากหมาได้ไหม เตะดากหน่อย เนาะ ไป ไป ยังมีพลังอีกเหรอ ขอดูหน้ามันหน่อยจิ ขอดูหน้ามันหน่อยจิ ดูหน้าหมาหน่อยจิ หันมานี่ หันมานี่สิ ดูหน้ามึนมันหน่อยจิ เตะดากเข้าไป เตะดาก เตะ ขี่หลังมันนะ ขี่หลังงบๆ มันนะ ใส่ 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 เหนื่อยละ แม่นี่เหนื่อยละ น้องเหนื่อยยัง น้องเหนื่อยยัง ไปไหน สิไปไส ฮะ ไปไหน อยากกลับบ้านแล้วเหรอ ฮะ แล้วตอนเรียกทำไมไม่มีหูนี่ หูเนี่ย หูเนี่ย <laughs> หูเนี่ย ไป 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 กลับบ้าน Go!